กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ผมเสียงธรรมจากป่า Channel เสียงแห่งความวิเวก ที่ปลุกจิตให้ตื่นรู้ วันนี้ผมจะขอนำเสนอเรื่องราวอันลึกซึ้งในการปฏิบัติธรรมขององค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้ถ่ายทอดไว้ ในตอน สาเหตุที่พระธุดงค์มรณภาพในถ้ำน้ำตกสาริกา ต่อจากตอนที่หลวงปู่มั่นบำเพ็ญเพียรในถ้ำไผ่ขวางน้ำตกสาริกา เมื่อหลวงปู่กลับจากบิณฑบาตกลับไปที่ถ้ำทุกอย่างดำเนินไปด้วยความปลอดโปร่ง สุขภาพร่างกายของท่านแข็งแรงเป็นปกติ ท่านได้นั่งสมาธิพิจารณาถึงสาเหตุการมรณภาพของพระธุดงค์ทั้ง6องค์ ก็พบความจริงว่า เป็นเพราะท่านเหล่านั้นได้ประพฤติเป็นศีลวิบัติโดยลักษณะต่างๆกัน โดยสรุป พระองค์แรกเก็บอาหารบางอย่างที่ได้จากการบิณฑบาตเอาไว้ฉันในวันต่อไป องค์ที่สองตัดต้นมาทำนั่งร้านสำหรับนั่งนอนนอกถ้ำองค์ที่สามขุดดินเอาหัวมันมาต้มฉัน องค์ที่สี่เก็บอาหารไว้และเก็บผลไม้ป่ามาฉัน องค์ที่ห้าเก็บผลไม้ป่ามาฉัน และองค์ที่หกเก็บอาหารไว้บริโภคเป็นอาจิน เมื่อกล่าวโดยสรุป พระทั้งหกองค์ประพฤติศีลของพระไม่บริสุทธิ์นั่นเอง เรื่องนี้นับว่าสำคัญอย่างยิ่งยวดสำหรับพระธุดงค์และสำหรับผู้บำเพ็ญเพียรไปสู่ความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง จากประวัติหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เรียบเรียงโดยหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ผมขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ขอให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญทั้งในทางโลกและทางธรรม และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเสียงธรรมจากป่า เสียงแห่งความวิเวกที่ปลุกจิตให้ตื่นรู้ ช่วยกดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ